เฮ้วัชชา ฮัลโหลโอเค มาชมลิเกเที่ยวไกล พาทุกท่านมาที่ พระธาตุสีสองรัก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 
รัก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 
ธาตุสีสองรักก็จะมีตำนานเยอะแยะมากมายเดี๋ยว
ใช่ค่ะใช่ไม่ไม่พูดไม่ได้ไม่เป็นเหล็กใหม่อยู่ต้องให้ต้องหาคนแก่ๆรุ่นนางแสนเก่าๆเก่านั่นแหละ
อ๋อก็เล่าให้ฟังต้องให้รุ่นนั้นเล่าเนี่ย
เออ ใช่
ดูสิมีนะครับประวัติตำนานมากมาย
มีประวัติมากมาย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
ข้างบนไปเลยค่ะ
พระธาตุสีสองลักษณ์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
สองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
สามสิบเจ็ดพอดี เย้ถึงแล้ว โอ้โห บูชาพระธาตุเนี่ยเขาจะไม่ใช้อะไรที่เป็นสีแดง
ใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องมาก
แล้วก็
คือมันเป็นสีของเลือด
อ๋อ
เลือดแต่ก่อนแต่แก่เขาจะมาสร้างตรงนี้นะคะมีการรบราค่ะความมีกัน มีเลือดอยาก
วันนี้เป็นวันดีที่เจ้าพ่อกวนและเจ้าแม่นางเทียมได้ทำพิธีสวดมนต์และถวายดอกเทียนที่พระธาตุสีสองรัก หนูตรีได้มีโอกาสได้เข้าร่วมในพิธีกรรมนี้ด้วยนับว่าเป็นมงคลชีวิตมากๆเลยครับ หนึ่งรักหนึ่งประคองที่สองรัก อุ่นยิ่งนักอุ่นไอ ใจสมาน ขอบฟ้าเขียวเกินกว่าเป็นปราการ สุดจะทานกลางกั้น กันสองเราเราเรา